สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกาครับ วันนี้พามาชมงานรีวิวครับล้างแอร์ยี่ห้อ Daikin ครับ เป็นตัว เอฟ ที เอ็ม นะครับ เอฟ ที เอ็ม อาร์ เอฟ ที เค เอ็ม Daikin Inverter ครับ ห้องมีสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไม่ได้รับการล้างอย่างถูกวิธีนะ ก็จะเป็นเมือกแบบนี้เห็นไหมครับ เป็นเมือกเป็นขี้มูกเต็มๆเลย body ก็เช่นเดียวกันครับ เราก็จะเจอขี้มูก เยอะมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันครับ หลังล้างจะเป็นยังไง จากเมื่อกี้นะครับที่มันเป็นขี้มูกเยอะๆนะ ทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์นะครับ แผงพวกนี้ก็เรียบร้อยครับ มันถอดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ได้ มันก็ทำความสะอาดได้นะ เรียบร้อยนะครับสำหรับงานล้างแอร์แบบถอดเปลือยนะครับ ติดต่อช่างบอสได้ครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ ช่างบอสลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ